สบายดีพี่น้องมื้อนี้มากิน
โอ้ยยันยันดังแข่งเมียมันเด้
โอ้ยอย่า
มากิน
ผัว
ดังแข่ง
ตำถ
เปิดให้
กันดิ
าดมากินตำถาดเด้อโอ้ยแขนนี่ก็ได้เนาะ
นานๆมาเราพอกันที่เนาะ
กินตำถาด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเจ๊เจ๊ขออะไรให้หมอ
นี่ตำกุ้งสด
นั่นนี่ ฮะ
ตำถาดสบายดีพี่น้องเด้อ
มาพี่น้องสวัสดีพี่น้องเปิดตำถาดพี่น้องไอ้ ส่องบ่าวตุ่นพาแซ่บเพิ่นสแต็กจักตำหากินหยังหลายสารพัด
เจอ
เขาปุ้นเออบ่แม่นขนมจีนครับพี่น้องตำบักคุง
ตำบักหุ่ง
แค่ดอกแค่ดอก กุ้งก็มีครับเอ้ย
มีหอนหอยแก้งมีหอน
มีหอดแหงเอาหอยแข้งครับ
เออมีหอนปลาหมึกมีหอนหยังทุกอย่างทุกสิ่งเนาะ
เออมามือนี่มา
มามามามื้อนี้กินน้ำกันพี่น้อง
ตำกุ้งสดก็มีนะพี่น้องโอ้ยเฮียครับข้ามกันถือหนักมาวุ้ย
โอ้ย
มือนี่
มีตำ
มามามาแสบน้ำกันพี่น้องเนาะ
มีตำกุ้งสด
เท่เลยนะ
เต็มที่ครับมือนี่ไป
นานๆเจอกันที่เนาะมื้อนี้มาจัดหนักเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ พาผีมามาเลี้ยงเพิ่
เท่กันแล้วเนาะ
บ่าวตุนผ้าแสบบ่าวบุญ
นมา
เท่เนาะ
ผ้าเพื่อนมื้อนี้เนาะ
เด้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นพาผีมามาเลี้ยงเราคอยเนี่ยผีมาแล้ว
อันนี้ หมูคูมากินน้ำกัน
เออสแต็กอย่างเดียว
เออมากินน้ำกันคือเก่าล่ะเด้อชัดชัดเด็ดชัดเด็ด
บอมันมันเข่าบ่ได้แต่มันเข่าบ่ได้
เหรอ
เดี๋ยวเขาตัด
เด้อ
มามาไผไปซื้อคนจับอันนี้แต่ว่าคน
บาตุน
สบายด
จับเราบ่กินได้มื้อนี้นะ
ี
บ่แท้แล้วนี่
ปลาตุนมาพายางตลาด
เอา
ตลาดใกล้ๆบ้านเนี่ยนะ
เสียงดังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ใกล้ๆห้องเสียงดังเนี่ย
เสียงดังแล้วก็สั่นๆนำบ่ได้เอาไมค์กันสั่นมาเนาะ
เอาพี่น้องเอาไว้พี่น้อง
มากิน
บ่ได้อย่าห่างเด้อพี่น้องเด้อ
มากับหมู่กับครู
ไปกินไผแซ่บ ไปกินไผอิ่ม
แซ่บ
มาแซ่บๆนะบาตุน
เอาเอา เอาเอาบ่าวตุนผ้าแซ่บมื้อนี้
ลงมือ
อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวตุนผ้าแซ่บมื้อนี้บ่ได้กดกระดิ่งให้นำแน่ กดบ้านเฮาเอง อย่าไปยิงหลายเขาว่า
ครับผม
อือหือเอาละ
เป็นจั่งใดแซ่บบ่แซ่บบ่
ว้ายสุดยอดสุดยอด อือหือสุดยอดสุดยอด
ตำกุ้งสด
กุ้งสด
คนน่ะทายบ่ได้กินไหนเนาะหน่อยหน่อยนะมึงเฮ็ดเป็นเขามึงเฮ็ดเพียงซื้อไปอยู่หั่นครับ
ใส่มือใส่มือเลย
เออใส่เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
อืมนั่นน่ะ
ตำถาดยั่วๆจ้า
บ่เคยบ่เคยปฏิเสธ อืม อืมอืม
โชว์กุ้งด้วยโชว์กุ้งโอ้
ถูกไงโพดไงพัฒนาดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนที่จะแตกให้เบิ่งเด้อ ก่อนที่จะแตกให้เจ้าเบิ่งคักๆโลดเนี่ย เดี๋ยวผ้าจ้องโยมยุบคนไม่เนาะปื๊ดปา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 ด
เฮ้ยปอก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 อ่ะสลับปอกปอกกันอ่ะปอกกันปอกกัน ป้าทุ
หน่อยช้า
ป้าทุ
แซ่บเป็นตะนาย แซ่บกีแตกกีแตนพี่น้อง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้องเลย แซ่บแฮง
หมู่บ่ตุน
หน้าน่ะพ่อกันเนาะพี่น้องเนาะมา
มันลนพอกันเรือ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่ตุนพา เอฟ ซี มากินตำถาด
สุดยอดสุดยอดแซ่บอร่อย กุ้งกับสดๆพี่น้องมึงเนี่ยไม่ได้ไข่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ไข่เต็มท้องอยู่นี่ ป้าตัวเถาเอ้ยพวก เอาเอ้ยพูดพูดเอา เอาสดๆเอา
เออกิน สลับกันทายเนาะ มันทนมาไหว
อืมอร่อยว่ะ
อืม
เอาออกเล่น
นี่มันติ่งโต๊ะหรือวะ
มาเลยพี่น้องเด้อกำลังแซ่บเลยตอนนี้เด้อ กินสามมื้อเด้อกินเซเว่นเอ็มมาตอนนี้
ไปไกลบ่
กล้องเบิ่งกล้องให้แหน่เห็นบ่
เห็นบ่เท่า
เห็นบ่สองคนน่ะ
เห็นอยู่เนี่ยนั่งอยู่นี่แหละ มีทัวเว้ย มีทัววะ แง่ขึ้นที่ไหน
เห็นหัวบ่
เออมันเห็นแบบว่ามันเห็นผ่านนี่เนี่ย
เห็นบ่
เห็นบ่เนี่ย อันนี้
เห็นนี่นำบ่
เห็น
เขาว่าเมื่อกินแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่าไรยายห่างกินเอา มี
กินกินแซ่บ
แซ่บๆนัวๆพี่น้อง ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยแซ่บๆนัวเถ่าเอ้ยเอาเถ่าเอาเอาบ่
เอาเปียง
เอาขอบคุณยังว่า เขาเจ้าให้กุ้งไหมเนาะเป็นเหรอ
ก็เดี๋ยว
ฮะ กุ้งสดบ่ปานใดนะเถาเนาะ
อะไรเบิร์ด
แต่เบิดอีก
ใส่มือแล้ว มันเป็นลูกกุ้ง
ใส่มือแล้วแซ่บๆเอาไปเท้าเอาไป อย่าให้กล้องเห็นนะเอา บ่คือเนาะจะจิบ่กินน้ำเนาะโอ้ยคนขาเดียว แต่แต่แพทย์หายคือเขาเนาะ
บ่มีแฟน
เด้อ เอาเอาชนะ
มีแต่ผัว
เอาพี่น้องอร่อยน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะ บ่ตุนฟ้าเสียบมื้อนี้เอา อืมสุดยอด
บ่
อืมไปเปลี่ยนมัน มันค่อยวัด ตาย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย พอละครั้งไปปะ มึงบ่เถา ฮะ
อืม
เอาเว้ย
แซ่บด้วยว่ะ
ฮะมึงชดเลยเชียว
อืม
เอาบ่ ฮะ
เอาดิ
เอาชนะ มึงว่าเล็ดเล็ดหางเหรอ โอ้คือหางเนี่ยหางเนี่ยบ่คือ
จัดการออกไป
เดี๋ยวเก่าอ่ะเอา
มึงจะกินออกมา
ไอ้มึง
บอกมึงเอาเลย
อ่า อืมเก่า
เนี่ย
คล้ายๆแบบนี้
กรอบกรอบ
บอก
กรุบกรับกรุบกรับ
ตอนมา ตอนละว่า
อืม
กินแล้วนะอย่าไปแค่จุกไปเลย กินคือกินนะทางนี้
หนา
ไปเชียว อ่ะ ป้าเชียวโคตรแซ่บ ก็ทางแป้งกันเนาะเชียวเนาะ
อืม อะไรเนาะ
โอ้แซ่บดี สุดยอดสุดยอด กินครั้งแรก
พาเมียมากินดิ
โอ้ยมือหนามือหนา หาเมียเศร้าเกลียดก่อน
เนี่ย
เมียยังเกลียดอยู่ เอาเอาเอาตัวด้วยชนะว่าตัวเอา
วาย
อืม เออสุดยอด
หอมขนมมัน
อ่า
เบียร์สด
คัก
เอาบ่
คักคือเอา
คิดบ่
เอาแล้วเพิ่งเลยอ๋อ
เอาจะนอน
อืม
มาพี่น้องพี่น้องแซ่บๆนัวๆน้ำกันพี่น้อง เอา อืม
แซ่บๆนัวๆเพิ่นว่า
อืม
นี่อย่างนอนมันกินไปแต่แสบแต่
แซ่บๆพี่น้อง เอา กินไข่กินไข่เถอะเอากินไข่ไข่ เอา
อืม
ว้าว
กินเขียวหมด
อืม แซ่บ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 ปลาหมึกอีกเอา เอาพี่น้องเอา หลอบลึกแล้วพี่น้องเนอะหลอบลึกหลอบลึก
อืม
กินน้ำกันพี่น้องพี่น้องนะ ว้าว
บ่ตุนนี่บ่ค่อยเว้า
สุดยอดสุดยอดมึง
มีแต่ เอฟ ซี เพิ่นเว้า
เอาเว้ย เอฟ ซี กินแซ่บไรถ้ามีคนเลี้ยงให้แซ่บกว่านี้
นั่นบ่
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ สุดๆไปเลย
ตำถาดจ้า อยู่ตลาดอินดี้ดาวคะนองตำถาด คำใหญ่ๆ
เอาเลยเท่าเอาไหมอิ่มหรือเปล่า
โบมีน่าเสียปากแล้ว กินหนวดไหม
นะ สุดสุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาเท่า
บ่บ่
ว้าวอยู่ครับมัน
บ่ละ
โอ้ย โอ้ยเออบ่ทันใจนะเออเออ อย่าเกลียดอะไรบ้ากันนะพี่น้องเด้อ
คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องมาย่างตลาดอินดี้มากินตำถาดกับหมู่คู่
เอา เอาแบบนี้โดดมันสบายใจนี่แบบนี้โดดเอา แบบนี้โดดเอา ป๋าโถมันคือคำใหญ่แท้วะ
เอฟ ซี บ่าวตุ่น
อือหืออร่อยอร่อยพี่น้อง
แซ่บๆเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
อืม
แซ่บๆนำกันเด้อ
ญาติแต่บ่เรือทีนี่พี่น้องเอ้ย
ไปละบ๊ายบายพี่น้อง เสียงดัง